สวัสดีครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับช่องเป็นกิโตะนะครับไม่ได้พบกันนานครับ วันนี้จะมารีวิวรถวิกเตอร์ของผมเองนะครับกำลังปั้นใหม่นะครับ อ่ามาชมกันเลยนะครับ นี่ครับวิกเตอร์ ท้ายแบนนะครับ ตอนนี้ส่งเครื่องไปทำอยู่นะครับ มาดู ชุดหน้ากันหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็นปั๊มร้อยสิบนะครับของนิชินครับ ปั๊มแท้ร้อยสิบ อันนี้มากับรถนะครับผมไม่รู้ราคาเหมือนกัน ผมซื้อรถมามันมาอย่างนี้นะครับ ชุดหน้าคันนี้เป็น ชุดหน้าแดดนะครับ โอ้พูดผิดครับขออภัยครับ ชุดหน้าโซนิกนะครับ ชุดหน้าโซนิก ไม่ทราบราคานะครับจะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ เรือนไม้ ไฟหน้า เบิกนะครับ อันนี้ไม่รู้ ราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันมากับรถ ราคาน่าจะหลักพันนะครับหลักพันขึ้น อันนี้ก็ชุดแผงคอเดิมนะครับ มาดู หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำมีเนียมนะครับ อันนี้ซื้อมา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ หม้อน้ำมีเนียม นี่ครับ อันนี้ก็จะรีวิวคร่าวๆไปก่อนนะครับรอเสร็จแล้วรีวิวอีกที สีนะครับ ทำสีฟ้า สีฟ้านะครับ ฟ้า สอง เค อันนี้ช่างรู้จักกันทำให้ฟรีนะครับ สีโครงไม่เนียนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมว่าจะไปทริปน้ำไม่อาบ วันที่เจ็ดนะครับ ก็เลยรีบพ่นไปหน่อย เดี๋ยวค่อยส่งทำทีหลังนะครับ โช้คหลังเป็นของอะไรนะครับเนี่ยแกสซี่เหรอครับหรือไม่รู้ผมพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ได้ พี่ชายสนับสนุนนะครับ เกียร์โยงนะครับ ของ อี เค ที นะครับ เป็นรอยครับ ไป จอดไว้แล้วมันล้มล้มเองครับ เป็นรอยเลย อันนี้แปลงหูนะครับ นี่ครับ ล้อสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแต่ว่าเป็นทรง ออกแว้นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเสร็จอีกทีผมจะมารีวิวนะครับมาให้ดูคร่าวๆนะครับ ไม่มีคลิปจะลงครับ นี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเป็นเกโตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ